จริงๆวันนี้คิดแบบคิดว่าจะทำไม่ได้แล้วทำทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะมากครับ แต่พี่หวิงเขาก็ตัวตึงรายการนี้จริงๆครับเดี๋ยวต้องยอมทำคะแนนไปได้แค่สองคะแนนเองครับ
ก็สนุกดีครับ รู้สึกสมองไหลอยู่บางจังหวะแบบคิดอะไรไม่ทันครับ ก็เห็นเห็นอะไรอยู่ข้างหน้าก็พูดไปหมดเลยครับ
จริงๆวันนี้มันก็ค่อนข้างรู้สึกตื่นเต้นมากกว่า คงมาเอาแชมป์อ่ะคงมาสู้กับพี่เวงหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าแบบเป็นเพราะว่าผมตื่นเต้นคะแนนมันเลยออกมาได้แค่หนึ่งถ้าให้มาอีกต้องมาอยู่แล้วครับ ต้องมีแก้มือ
ก็เราทำคะแนนไปได้ทั้งหมด สอง คะแนน ก็ซึ่งถือว่าดีกว่าเกณฑ์ปกติและปกติคิดว่าตัวเองน่าจะทำไม่ได้เลยแหละด้วยด้วยสภาพความคิดของเรา
ก็ฝากทุกคนไปเชียร์ในงานออนไลน์ด้วยนะครับ
ฝากมาร่วมเชียร์กันในงานออฟไลน์ที่ไบเทคบางนาฮอลล์ เก้าสิบแปด ด้วยนะครับ
วันที่หกที่เจ็ดนี้นะครับผมอย่าลืมไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมไปงานนะคะ RoV Pro League จัดวันที่ สองถึงสาม นี้ จัดวันที่ หกถึงเจ็ด มีนาคมนี้ จัดวันที่ หกถึงเจ็ด เมษายนนี้ ไปกันเลย ชวนด้วยนะ
สวัสดีครับไว้เจอกันทุกคน
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย